ผู้จัดการเผยตำแหน่งฟลุคเกริกพลนายบีฟหลังสังคมจับตามองค่ะ จากประเด็นที่ฟลุคเกริกพลมัสยวานิชโดนโยงเหมือนเดอะไอคอนกรุ๊ปที่ตอนนี้เจ้าตัวยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆท่ามกลางชาวเน็ตแห่แสดงความคิดเห็นสนั่นโซเชียลอยากให้หนุ่มฟลุคออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงค่ะล่าสุดนั้นสื่อข่าวดังเผยผู้จัดการของหนุ่มฟลุคได้เปิดใจตอบครั้งแรกแล้วเผยตำแหน่งหนุ่มฟลุคเป็น CEO ของประเทศไทยแต่บีฟไม่ใช่ของประเทศไทยเป็นสินค้านำเข้าจากต่างประเทศมีใบนำเข้าทุกอย่างทั้งนี้ไม่มีผู้เสียหายออกมาเรียกร้องอะไรแบบนั้นไม่ได้ทำอะไรผิดเลยไม่มีคนมาฟ้องเพราะตัวบริษัททำถูกต้องทุกอย่างทางสรรพากรจะทราบอยู่แล้วสำหรับประเด็นมีคนบอกว่าเคยไปอบรมแล้วมีการเสียเงิน300 บาทในส่วนนี้เป็นส่วนของตัวสมาชิกที่เขาไปทำกันเองไม่ได้เป็นนโยบายของทางบริษัทค่ะ